สวัสดีค่ะพบกับค่าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันธุ์ผือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากแผนที่อากาศพื้นค่ะตอนตีหนึ่งวันนี้ค่ะบริเวณความกดอากาศสูงนะคะหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะก็แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วค่ะ ส่วนลมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้วันนี้นะคะเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะที่มีกำลังแรงขึ้นจากเดิมค่ะ ส่วนภาพท้ายดาวเทียมนะคะตอน สิบโมงเช้าวันนี้นะคะตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นไปนะคะเช้านี้มีเมฆบางส่วนค่ะแล้วก็ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะคะเช้านี้มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรค่ะตอน สิบโมงเช้าวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะมีกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะปกคลุมอยู่แถวตอนล่างของจังหวัดชุมพรนะคะแนวโน้มหลังจากนี้ก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดระนองได้ค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สทิงพระนะคะตอน สิบโมงเช้าวันนี้เช่นเดียวกันนะคะจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังแรงนะคะปกคลุมอยู่หน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็เริ่มที่จะเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วด้วยนะคะแนวโน้มหลังจากนี้ก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมไปยังแถวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ต่อนะคะแล้วก็มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะอยู่แถวจังหวัดพัทลุงด้วยนะคะแล้วก็มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนอีกกลุ่มนึงค่ะที่ตกกระจายอยู่บริเวณทางด้านตอนล่างของจังหวัดสงขลานะคะจังหวัดปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสด้วยค่ะ รายงานอุณหภูมิในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดแหลกว่าค่ะได้ สามสิบสองจุดสอง องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะวัดได้ ยี่สิบจุดสี่ องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนปริมาณฝนสถานีนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าแหลกว่านะคะจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าแหลกว่าค่ะฝนนะคะก็ตกตั้งแต่ตอนล่างของชุมพรลงมานะคะจนถึงนราธิวาสเลยนะคะแล้วก็มีฝนหนักอยู่บ้างในบางพื้นที่นะคะส่วนสถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะวัดได้ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเนื่องจากว่าเอ่อบริเวณความกดอากาศสูงนะคะกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนเนี่ยได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมทางด้านประเทศไทยตอนบนนะคะทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้ก็มีกำลังแรงขึ้นจากเดิมนะคะก็เลยทำให้ในวันนี้นะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้นะคะในหลายๆพื้นที่ด้วยกันแต่ก็อาจจะมีฝนหนักได้บางในบางพื้นที่นะคะโดยเฉพาะตอนล่างของภาคนะโดยในแต่ละจังหวัดนะคะอย่างเพชรบุรีนะฝนก็จะน้อยมากค่ะไม่เกินร้อยละสิบของพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าค่ะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะมีฝนอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็อาจจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าได้บางทางตอนบนของจังหวัดนะคะ แล้วก็จังหวัดชุมพรมีฝนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ สุราษฎร์ธานีนะคะมีฝนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่นครศรีธรรมราชนะคะพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาจนถึงนราธิวาสนะคะการกระจายตัวของฝนก็จะอยู่ที่ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนหนักได้บ้างนะคะตั้งแต่พัทลุงลงมานะคะจนถึงนราธิวาสนะคะก็ให้พี่น้องประชาชนนะคะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะก็ระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักนะคะแล้วก็ฝนตกสะสมที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้นะคะแล้วก็ สำหรับเรื่องของ คลื่นลมนะคะในช่วงนี้นะคะก็ ขอให้เพิ่มความระวังในการเดินเรือจากเดิมด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคลื่นลมจะเป็นพันธุ์พืชเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อค่ะ ส่วนขาดไม้อุณหภูมินะคะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะลมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยนะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะโดยตั้งแต่ ชุมพรขึ้นไปนะคะความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงมากกว่า สอง เมตรได้นะคะแล้วก็อ่าวไทยนะคะตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมาค่ะ ความเร็วลมนะคะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคลื่นสูงเอ่ออยู่ที่ประมาณ สอง เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะก็อาจสูงเอ่อ สองถึงสาม เมตรได้นะคะก็ขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยนะคะแต่ว่าในบริเวณของตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะคลื่นค่อนข้างที่จะแรงนะคะในช่วงนี้นะคะเอ่อไปจนถึงช่วงวันที่สิบห้าธันวาคมได้นะคะก็ขอให้ในช่วงนี้อีกในชาวเรือชาวประมงที่อาศัยเอ่ออยู่ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาค่ะขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือขึ้นจากเดิมกันด้วยค่ะ เอ่อต่อไปนะคะเป็นการคาดหมายลักษณะอากาศค่ะจากวันข้างหน้าในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตั้งแต่วันที่สิบสามนะคะถึงสิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะสำหรับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะตั้งแต่เพชรบุรีลงมานะคะจนถึงสุราษฎร์ธานีนะคะก็สำหรับในวันนี้นะคะวันที่สิบสามและสิบสี่นะคะธันวาคมนี้การกระจายตัวของฝนนะคะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคมเป็นต้นไปนะคะการกระจายตัวของฝนก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะก็สำหรับในช่วงวันนี้นะคะวันที่สิบสามค่ะไปจนถึงวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะคะการกระจายตัวของฝนค่ะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะแล้วก็ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะคะการกระจายตัวของฝนก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิมค่ะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็อาจจะมีฝนหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะค่าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จบลงแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน